Wishvee Podcast
สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ Wishvee Podcast นะครับ สร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ อี พี ที่ ยี่สิบหก ครับ กับผมคนเดิมเบนซ์อานันต์ยูฮูวันนี้เรามีแขกรับเชิญเพื่อนเก่าผมครับ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
<laughs> โอเคครับ แนะนำตัวครับ
ครับ วันนี้ผมเอิร์ธครับแอนหรือว่า AntEarth นั่นแหละฮะเคยมาแล้วเนาะใน
ครับ
อี พี เอ่อเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดใช
เอ็นดูเขาเอ็นเราขาดอีพี สิบ กว่าใช่
่
ก็จริงๆ อี พี นี้เราอัดไปแล้วแต่ว่าผมทำไฟล์หาย
ไม่เป็นไรครับ
ก็เลยต้องเรียกเอิร์ธมาอัดบ่อย
คอแห้ง
อ่าโอเคโอเค ก็วันนี้เอิร์ธอยากจะมาแชร์เรื่องราวให้ทุกคนฟังเป็นเรื่องราวในชีวิตเอิร์ธเกี่ยวกับเป็นบทเรียนแล้วกันใช้คำนี้ดีกว่า
อ่าเป็นบทเรียนที่ใหญ่มากเลย เพราะว่ามันเป็น เป็นมาสองปีเลยแหละเออ
อ่า
เป็นเป็นเรื่องที่เป็นปัญหามาสองปีเลย
อืม
อ่า ก็คือเรื่องของการมี passion ที่แรงเกินไปครับผม อ่าเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเข้าเรื่องเลยเนาะ
อืม เข้าเรื่องเลย
อ่า โอเค ก็
จุดเริ่มต้น
จุดเริ่มต้นก็คือ อ่า รุ่น <coughs> พวกเรามีวงดนตรีกันครับ
เออ วันนี้เอิร์ธเอาขนมมาฝากผมกินขนมไปสัมภาษณ์ไปครับอ่ะว่าไงครับ
ก็
มีวงดนตรีของพวกเรา
อ่าพวกเรามีวงดนตรี อ่า แล้วด้วยความที่มันเป็นความฝันของผม ผมเนี่ยอยาก อยาก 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 อยากเป็นนักดนตรีตั้งแต่เด็กแล้ว อยากไปขึ้นคอนเสิร์ตต่างประเทศ อยากมีอัลบั้มของตัวเอง อ่า ก็ไฟแรงจัด บอกเลยไฟแรงมาก ไม่มีใครไฟแรงเท่านี้แล้ว ในวงนี่คือผมน่าจะไฟแรงสุดแล้ว
จริงครับอร่อยครับ
<laughs> แล้วก็คือ <coughs> จำได้ว่าก็คือไฟแรง ไฟแรงมากคือ แล้วก็พอเริ่มไฟแรงปุ๊บ ก็เริ่มลงมือละ เริ่ม เริ่มปฏิบัติการ เริ่มซื้อ sound card บังคับเพื่อนซื้อ sound card บังคับให้เพื่อนลง ลง เอาเงินมา กูจะไปซื้อ sound card
ใช่ใช่ตอนนั้นแบบเอิร์ธแบบเรียกทุกคนมาเว้ยแล้วก็แบบเอาเงินมากูจะซื้อ sound card โอเคแล้วเอิร์ธก็รีบถ่ายเงินผมไปตอนนั้นก็กระเป๋าฟีบเลยแม่งตามเหมือนกูเป็นเจ้าลูกเจ้าลูกหนี้มัน
<laughs> ใช่
แล้วไงหลังจากนั้นหลังจากที่คุณเอาเงินของพวกผมไปหมุนในชีวิตคุณเรียบร้อยแล้ว
ก็
ก็ไปซื้อ sound card
ปฏิบัติการเริ่ม ใช่ ตอนนั้นมาก็เริ่มทำเพลงเลย
อืม
ซึ่งปกติผมเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยชอบพึ่งใคร อ่า ก็คือชอบ ชอบทำงานคนเดียว เพราะว่าถ้ารอใครเนี่ย มันจะช้า ไม่ตั้งใจ แล้วบวกกับว่าผมแบบไฟแรงเนาะ หนึ่ง สอง แล้วก็เป็นคนไฟ แล้วก็ใจร้อน สาม อยากเห็นผลลัพธ์ไวๆ สาม อย่างนี้ทำให้ไฟผมแรงมาก ทำให้ passion ผมก็พุ่งระเบิด อ่า มัน มันก็ทำให้ผมเนี่ยเขียนเพลงเอง
อืม ครับ
ทำทำนองเอง
ครับ
ดนตรีคิดเอง
ใช่
แล้วแบบ
อัน
ผมไม่ได้จบดนตรี
อืมใช่เอิร์ธไม่ได้เรียนจบดนตรีเอิร์ธเรียนจบบริหารอันอันนี้คือจุดเริ่มต้นอันนี้คือก่อนเราเล่นกับบอดี้สแลมในหลังเล่นกับบอดี้สแลม
ใช่ ใช่ หลังครับ หลัง ตอนก่อนมาเล่นกับบอดี้นี่คือ happy เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่ายังไม่ได้จริงจังมาก ยังรู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่ารู้สึกว่าไม่ได้เครียด
อ้าวเหรอตอนเราเล่นตอนเราเล่นเป็นวงเปิดให้บอดี้สแลมนี่คือเรายังไม่มี sound card
ไม่มี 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 ไม่มี
อืม
ตอนนั้นนี่คือ ตอนนั้นนี่คือ เอ้ย หรือว่ามีแล้ว จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าจำได้ว่าตอนนั้นยังไม่ได้เป็นโรค โรค โรคนี้ครับ โรคที่แบบว่า อ่า passion แรงเกินไปอ่าแล้วจาก
อืมอืมโอเคโอเคอ่าเล่าต่อ
หลังจากนั้นมาก็มี passion แรงมาก ก็ทำเพลงอะไรพวกนี้ ก็ ก็ถามว่าดีไหม passion แรง ดีครับ ดีมากเลย คือผมก็ทำงานตะบุ ตะบี้ตะบานแต่งเพลงมากเลย เพลงแรกมาห่วยแตกโดนเพื่อนด่าจำได้
<laughs> จำได้แล้วอ่าต่อ
แต่แล้ว ก็แต่งเพลงนั่นแหละครับ แต่ว่าทีนี้ปัญหาอ่ะมันมาแล้ว เหมือนที่ผมบอกคือ อี พี นี้เนี่ยจะพูดถึง passion ที่แรงเกินไป
ครับ
มันส่งผลยังไง
อืม
อันนี้ผมตอนแรกผมก็แต่งกับอ่าตอนนั้นสมัยนั้นเรียนอยู่เนาะอ่าแล้วตอนเย็นเนี่ยกลับไปเนี่ยก็คือแบบต้องแต่งเพลงครับ เพราะว่าเราต้องเดินหน้า
อ่า อืม
ก็แต่งเพลงเองแต่งทำนองเอง แต่งดนตรีเอง ซึ่ง ไม่มีความรู้เลย ต้องไปอ่านสเกล ไปอ่านเพจ อ่านบล็อก ทุกอย่างคือทำใหม่หมดเลย เพื่อที่ทำให้เกิดเพลงขึ้นมาได้ อ่า ก็ทำคนเดียวทุกอย่าง ซึ่ง ทำตอนเย็นเนาะ แล้วพอก่อนเข้านอนเนี่ย สมองดัน ไม่หลับด้วย สมองมันแบบ ยังทำงานอยู่ คุณเข้าใจไหมครับ คือร่างกายเราเนี่ยอยากจะหลับ แต่สมองอะยังทำงานอยู่เลย
อือฮึ อ๋อ
<laughs> หรือว่าอยู่ในช่วง stage ที่ อ่าเรารู้จักกันในช่วงของอะไรนะคุณเบนซ์ REM หรือ non-REM อ่าซึ่ง
เล็ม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  คือคือเดี๋ยวอธิบายนิดนึงการนอนเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้มันมีสี่
อ่า
stage เว้ยจำได้ stage แรกก็เหมือนหลับตาแบบสลืมสลืมแล้ว step สองก็ แล้วพอไปถึง step สองก็จะเริ่มหลับแล้ว step สามคือหลับ REM คือหลับลึก ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ step สี่ก่อนตื่นมั้งเลยอะไรประมาณเนี้ยจำไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่พอคุณคุณ
ซึ่งซึ่งเอิร์ธอะไปไม่ถึงจุดที่เรียกว่าหลับลึกถูกไหม
ใช่ คือทุกคนน่ะควรจะหลับถึงในจุดที่หลับลึกซึ่งจุดที่
อ่า
growth hormone จะปล่อยออกมาเพื่อซ่อมแซมร่างกายและสมองจะได้พักผ่อนครับ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่ว่าตอนผมหลับเนี่ยอยู่ผมอยู่ใน stage ที่ไม่ได้ลึกขนาดนั้นคือ
อ่า
ตาผมอยู่ใน stage ที่ตากรอกคือฝันทั้งคืน ฝันทั้งคืนเลย
อืม อืม
อ่า แล้วตื่นมาคืออาการใครมีอาการอยู่ก็ฟังให้ดีนะฮะ
<laughs>
ก็คือตื่นมา ปวดหัว แล้วก็รู้สึกมึนมาก แล้วก็รู้สึกกลางวันเพลียมาก
มันมันแห้งเหมือนแบบกินเหล้าอะไรอย่างงี้ไหม
เหมือนกินเหล้าไหม
แบบแห้งแห้ง
เออเออก็น่าจะคล้ายๆกัน แต่ว่า คือผมก็ไม่ได้แฮงก์บ่อยก็ก็เลยไม่ค่อยเข้าใจแต่
อ๋อเอิร์ธไม่ค่อยกินเหล้าเออใช่ใช่
ใช่ใช่แต่ว่าอาการมันจะ มึนหัว แบบปวดหัวมากแบบเพลียแล้วแบบกลางวันคุณจะเพลียมากเลย แต่คือวันแรกๆที่เป็นเนี่ยไม่ได้คิดว่าเป็นอะไรคิดว่า อ๋อ ก็แค่ฝันโง่ๆวันนึงฝันเยอะวันนึงไม่เป็นไรหรอก อืม แต่พอผ่านมาหนึ่งเดือน แม่งเป็นทุกวันเลย เป็นทุกวัน
อืม
<laughs> แบบไม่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 มีวันหยุดเลย คือฝันทุกคืน
ใช่ใช่ใช่อันนี้อันนี้เสริมความรู้นิดนึงเขาบอกการที่คุณฝันเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าคุณหลับลึกนะคนที่ฝันบ่อยๆเนี่ยไม่ได้แปลว่าคุณหลับลึกนะเว้ยการฝันอยู่ใน
อ่าแล้ว
stage ที่สองซึ่งคุณอ่ะไม่ได้หลับลึกอะไรเงี้ยเออใช่ซึ่งเอิร์ธก็คือฝันทุกคืนอ่า
ใช่ครับ ยับฝันแล้วคือฝันมั่วไปหมดเลย อืม
อ่าแล้วเกิดอะไรขึ้นต่อ
แล้ว อ่ะทีนี้พอหลับไม่พอแล้วแน่นอนครับ การหลับไม่พอส่งผลถึงอะไร สมอง
อืม
ความเร็วในการตัดสินใจ
ถูก
การ communication
ถูก
กระบวนการคิด
ถูก
ทุกอย่างเลยครับผม ก็คือ ตอนเรียนโคตรเบลอร์ไปเรียนแบบ งงมาก คือตอนแรกก็ไม่ตอนแรกก็ ไม่ได้คิดว่ามันจะกระทบขนาดนี้ คือตอนเรียนอ่ะ ผมตอบคำถามไม่ได้ คือปกติต้องตอบได้ ข้อเนี้ยต้องตอบได้
อ่า
แต่ว่าแบบเฮ้ยอยู่ดีทำไมตอบไม่ได้วะ แล้วก็แบบ
อืม
response ช้าหรือว่าตอบสนองช้าคือแบบเพื่อนถามอะไรมาคือแบบต้องคิดแบบหนึ่งแล้วแบบค่อยตอบ
ครับ
แล้วแบบขี้ลืม
ครับ
แล้วก็แบบขาดสมาธิสมาธิสั้นคือแบบแล้วก็คือหมดเลยเป็นทุกอย่างเลยแล้วแบบผมรู้สึกว่าเฮ้ยกูเป็นอะไรวะ
อ่า อืม
แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องงานนี่แหละเพราะรู้สึกว่าก่อนนอนเนี่ย passion แรงจัดแล้วก็แบบ ตอนนอนแล้วเนี่ยสมองทำงานอยู่ร่างกายหลับแล้วแต่สมองยังทำงานอ่าก็ดื้อ
อ่า อ่า
<coughs> ดื้อไม่ยอมไปหาหมอคิดว่าเดี๋ยวกูก็หายกูทำกูกูเจ๋งพอไม่ต้องห่วงกูหรอกเออกูเจ๋งพอก็ทำสมาธิ
อ่า ครับ
ทำทุกอย่างที่ที่ Google บอกกู
<laughs> คือตอนนั้นเปิด Google อย่างเดียว
เออกูกูขี้เกียจ
อ่าอากูช่วยทุกอย่าง
เออแต่สุดท้ายแล้วผ่านมาปีครึ่งไม่ไหวเพราะว่า
หรอเอามึงปล่อยเป็นปีครึ่งเลยเหรอ
หลังจาก ใช่จริงๆเป็นหนักมากคือเลยบอกว่ามันเป็นสองปีที่ทรมานที่สุดในชีวิตละ
ตัวอืม โอเค อืม
คือปีแรกที่ผมบอกเนาะก็สมาธิสั้นขี้หงุดหงิดไม่มีสมาธิเอ่อการตัดสินใจห่วย
ครับ
ยังไม่พอครับลามไปถึงภูมิคุ้มกันของผมเองอ่าภูมิคุ้มกันแย่ไปไปหาหมอบ่อยมากสองปีที่ผ่านมาคือ
อ่า
ไปหาหมอมากมากมากจริงๆแล้วก็ ผื่นขึ้นตัวตอนตอนเนาะตอนนั้นที่เรามาทำเพลงกันที่บ้านที่บ้านที่บ้านคุณเบนซ์อ่า
อ่า จำได้ที่นี่เลยที่เรานั่งคุยกันเนี่ยแหละ
ใช่คือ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 จริงๆตอนตอนยังมีรูปอยู่นะก็คือถ้าใครแบบว่าสงสัยว่าตัวเองเป็นผื่น
เออใครสงสัยว่ามีผื่นอะไรอย่างเงี้ยลองเดี๋ยวทัก
อ่า
inbox เข้ามาใน
เดี๋ยวส่งให้ดู
Wishvee Podcast เดี๋ยวผมเอารูปเอิร์ธส่งให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นไง
ใช่ใช่คือมันน่ากลัวมากคือคือทุกคนงงว่าแบบทำไมคือคือทำเพลงอยู่ดีไปผื่นมึงขึ้นเยอะขนาดนั้นวะ
อืมแต่เอิร์ธจำไม่ได้ว่ามันเรียกว่าโรคอะไร
ใช่มันเรียกไม่รู้แต่ว่าคือวันนั้นจำได้ว่าเป็นขึ้นมาแล้วไปหาหมอเลยไปหาหมอไปหาที่เกษมเกษมราษฎร์แล้วหมอมาถึงปุ๊บหมอ
อ่า อ่า <laughs> ไทยโรงพยาบาลให้เขาเนี่ย
เออเออ tie-in ไปด้วยหมอเขาหมอแล้วหมอพูดคำเดียวเลยหมอมาถึงหมอพูดเลยนอนน้อยใช่ไหมเรา
เออ อืม
หมอแล้วหมอเขาก็ฉีดยาให้แล้วก็พยาบาลก็บอกว่า
อืม แหมหมอไม่รู้ได้ไงมึงเดินมาขอบตาดำขนาดนั้น
โอ้โหดำปื๊ดโอ้โหคอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คอกูแดงด้วยเฮียนึกว่าโดนดูดไม่ใช่ไม่ใช่แต่คือแบบแล้วแบบพยาบาลเขาก็บอกว่าเออไอ้หนูพักหน่อยนะเออพักหน่อยพักหน่อยอะไรเงี้ยอย่าไอ้นี่เกินไปนะอ่าหลังจากนั้นมาก็
รอ อ่า อืมอืม อืม
รู้สึกว่าเชี่ยไม่ได้แล้วว่ะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปกูตายแน่
อ่า
<laughs> คือมีโอกาสเรียนไม่จบด้วยเพราะว่าสมาธิสั้นมาก
อืมตอนนั้นอยู่ปีสี่แล้วใช่ไหม
ใช่จะจบแล้วเครียดศาสตร์เครียดศาสตร์เลย
อืมอืม อืม
แล้วก็เครียดแล้วสุดท้ายก็ก็คือตัดสินใจไปหาหมอโอเคนี่ต้องบอกก่อนนะครับคือหลายคนเนี่ยชอบมองว่าการไปหาหมอเนี่ยเป็นเรื่องอ่อนแอ
อ่า อืมเป็นการแพ้แพ้
ใช่เป็นแบบกลัว
โอ้คนอย่างกูมันแข็งแกร่งหมอไม่ต้องหายาไม่ต้องกิน
ใช่ แบบ แบบอย่างเพื่อนเราบางคนเนี่ยที่เราเคยคุยสมัยก่อนที่พี่คุณเบนซ์เคยให้คำปรึกษาเพื่อนแล้วแบบบอกว่าเพื่อนไปหาหมอเพื่อนบอกว่ากูไม่ได้บ้านะกูให้กูไปหาหมอแต่
อ่า ผมเป็นหนึ่งในนั้นเมื่อก่อนอืม อ่าไม่ไม่ไม่มันจะมีเคสคนที่ผมให้คำปรึกษาแบบเขาเป็นเหมือนโรคซึมเศร้าอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเขาต้อง
อ่า
take ยา
ใช่
บางจุดแบบผมไม่สามารถพูด ให้คนแบบคือเอาอย่างนี้ก่อนอธิบายโรคซึมเศร้าให้ง่ายๆก่อนคือการเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะมันคือการที่ไม่มีสารเคมีในสมองผมจำไม่น่าจะเป็นเซโรโทนิน
อ่า
เออคือเซโรโทนินเขาไม่หนังหลั่งเซโรโทนินเป็นสารเคมีแห่งความสุขซึ่งไอตัวเนี้ยมันไม่หลั่งคือมันไม่ได้เกิดจากการที่คุณแบบสามารถจะเปลี่ยนวิธีคิดได้อะไรเงี้ยโอเคมันเปลี่ยนได้แต่มันจะเป็นไปอย่าง
อ่า
ช้าช้าค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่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 แล้วผมก็บอกว่าเออแบบเฮ้ยนายน่าจะไปหาหมอนะแล้วแบบบางคนเลือกที่จะปฏิเสธปัดไม่เอา
อ่า
ไม่เอาไม่ได้ป่วยไม่ได้ป่วย
ใช่เคสนั้นจะบ่อย
ใช่ใช่โอเคกลับมาว่าสุดท้ายคนเราก็น่าจะต้องยอมรับ
ก็ ใช่ครับ คือแบบคือการยอมรับว่า ในบางจุดเราช่วยเราช่วยตัวเองไม่ได้ เราก็แล้วเราไปหาหมอเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอมันแปลว่าเราฉลาดด้วยซ้ำครับเพราะว่า
ใช่ใช่ใช่
มันเป็นการแก้ปัญหาแล้วก็เป็นการช่วยชีวิตตัวเราเองเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยว
อ่าก็คือเป็นการเป็นเป็นความคิดที่ฉลาดนะอย่ามองว่าคุณอ่อนแอครับคือบางทีบางอย่างเราก็ไม่สามารถ
อืม
control มันได้เราก็ต้องพึ่งคนอื่นก่อนเนาะใช่ไหมคุณเบนซ์
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวแชร์ประสบการณ์นอนน้อยเหมือนกันผมก็เป็นเหมือนเอิร์ธเหมือนกันเมื่อสามสี่เดือนก่อน
อ่าไหนเล่าซิเล่าหน่อย
แต่ของเบนกับเอิร์ธเนี่ยมันจะต่างกันที่ว่าไอเอิร์ธอ่ะมันจะ นอนไม่หลับแล้วก็เครียดแบบเออแบบเครียดแบบอารมณ์แบบเราก็ไม่ได้หลับแต่ของผมเนี่ยต่างกันคือผมเนี่ยด้วยความที่นึกออกว่าเราแบบทำธุรกิจเยอะเราบริหารแบบ
ใช่ ใช่ใช่คุณเบนซ์มีหลายอย่างถูกต้อง
ใช่ใช่แบบเราบริหารวิทวีกรุ๊ปบริหารธุรกิจอสังหาเราทั้งหมดไปมาเนี่ยมันเราก็เกิดความเครียดกดขึ้นมาตึงในหัวเสร็จแล้วแต่ว่าของเอิร์ธอะก็คือนอนไม่หลับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเอิร์ธก็เกิดเป็นผื่นแต่ของเบนซ์อะมันต่างกันที่เบนซ์ไม่เป็นผื่นเพราะว่าเบนซ์อะแม่งแก้ปัญหาโดยการแบบไปปาร์ตี้เว้ยแบบไป
ใช่ ใช่ครับ
drink ดังแบบเต้นแบบโอ้โหแบบเมาแบบสัมมาเลเทเมาจนแต่ว่าประเด็นคืออย่างงี้คือผมอะมันต่างกันที่ว่าผมอะเป็นคนที่แบบ
<laughs>
commit กับตัวเองเช่นแบบผมแบบไปเที่ยวกลับมาตีสามแล้วผมตอนเช้าผมตื่นมาวิ่ง เออวิ่งตอนหกโมงผมนอนตีสามตีสี่ห้าหกผมตื่นมาแล้วคือด้วยความที่มันแบบสะดุ้งขึ้นมาด้วยความที่เราแบบรับผิดชอบหรือแบบเอาบางวันเรา
ใช่ มีวินัยมากมีวินัยมาก
ใช่ใช่ใช่เราแต่มันก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกบางวันเราขี้เกียจบางวันเราก็แบบเออเมาไม่ไหวเราก็แบบเออตื่นมาเป็นเจ็ดโมงแล้วก็เข้าทำงานเลย
<laughs> อ่า อ่า
จนมันสะสมสะสมไปนอนวันละสามสี่ชั่วโมงบางวันเราแบบเราแบบเราใช้ concept แบบ work hard play harder นึกออกป่ะแบบเออแบบปาร์ตี้หนักทำงานหนักเรา
<laughs> ครับ
enjoy ร้อยเปอร์เซ็นต์กับชีวิตชีวิตเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดอะไรเงี้ยเออแบบพี่เพชรร้อยเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเออใช่
yeah <laughs> เมนชั่นหน่อย
เออเออใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละไปมาก็เลยทำให้เรา
อ่า
ป่วยป่วยเพราะว่าเราวันนั้นเราไปหาหมอเราต้องไปเกี่ยวโรงพยาบาลแล้วเราไปวัดความดันแล้วแบบ
ครับ เท่าไหร่นะวันนั้นเท่าไหร่นะความดันเท่าไหร่
วันนั้นสองร้อยยี่สิบ
โอ้โห
คือเราไปถึงความดันเราอะ
สุด กูนึกกูกูนึกว่าอากง
สองร้อยยี่สิบ เออใช่ใช่สุดท้ายเราไปหาไปมาหมอบอกว่าเราเป็นเหมือนคล้ายๆแบบ
<laughs>
hypertension in the young ไงเป็นโรคแบบ
แปลว่าอะไรครับไหนอธิบายหน่อยสิ
ก็คล้ายๆแบบเป็นความดันสูงในวัยแบบเด็กอะไรเงี้ยเออเออแต่แบบสุดท้ายมันก็มาจากการที่เราพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยแล้วเราก็ป่วยต้องกินยาไปอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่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 ก็อยากจะแชร์ให้ทุกคนฟังว่าเออวันนี้ที่เบนกับเอิร์ธมาเล่าเนี่ยก็คืออยากจะ วิ่งเข้าหาจุดของคำว่า passion ในจุดที่มันอยู่คำว่าสมดุลแล้วกันเนาะ
ใช่ อันนี้อันนี้คืออยากจะบอกว่าจากที่ท่านอ่าท่านผู้ฟังนะฮะเคยเห็นโอเคเคยเห็นเนาะเออเออคือเราสองคนเนี่ยปัญหาที่เราแชร์ร่วมกันเนี่ยคือจะบอกว่ามันไม่ใช่ปัญหาที่แบบว่าแปลกนะ
อืม อืม
คือผมว่าคนส่วนมากอะเป็นเนาะ
ใช่ใช่
อ่าแล้วอ่านี้ผมอยากจะ
ใช่แล้วแล้วคนฟังพอดวิดวี่ Podcast อะส่วนใหญ่อยู่ในวัยแบบประมาณแบบ
พวกเราเนาะล่าความฝันปะ
เออวัยรุ่นวัยรุ่นอ่าวัยแบบกำลังเล่าความฝันแบบสิบ
เออ ใช่ใช่
คือผมดูสถิติใน Podcast ทุกรายการเนี่ยส่วนใหญ่เป็นสิบห้าถึงสามสิบห้าคือซึ่งอยู่ในวัยที่
ใช่ กำลังแรงเลย
กำลังแรงเลยแล้วก็กำลังทะเยอทะยานเลยใช่ใช่ใช่
เอ อ ใช่แต่ลืมไป
อื ม
คือไฟเนี่ยไฟที่แรงไฟที่ไฟแรงเนี่ยดีครับแต่ผมอะแต่ผมว่าไฟที่แรงเกินไปอะมันจะเผาตัวคุณเองคุณจำไว้เสมอนะคือ passion ที่แรงไปเนี่ย ผมเปรียบงี้ดีกว่าที่คือผมชอบเปรียบเทียบมันมันจะได้เห็นภาพแล้วคุณเบนเนาะ
ครับ
ไฟเนี่ย แรงน่ะ มันดีนะแต่ไฟที่แรงกลางๆแต่แรงสม่ำเสมอจนถึงปลายทางมันดีกว่า
ใช่คืออืมจงจงจงเป็นอย่าเป็นไฟที่ลุกโชนขึ้นแล้วก็ดับลงมอดลงไปแต่จงเป็นไฟเตาแก๊สที่อยู่ตลอดและเท่าเดิม
เพราะว่าอ่าไหนคุณอ่า นี
นี่
ใช่
จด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 
อ่าใช่ ห้าร้อย
<laughs> อ่าอร่อย
แล้วก็ก็อยากจะบอกว่าเออ อะไรคนที่ตามละอันนี้คืออันนี้คือที่ผมตกผลึกได้เนาะก็คือแบบว่าใครที่แบบว่า
ครับ
เอ่อรู้สึกเครียดกับความการไล่ล่าความฝันของตัวเองเนี่ยผมอยากให้ลองย้อนกลับมาดูเนาะว่าเราเริ่มต้นมันเพราะอะไรอย่างผมเนี่ยเริ่มทำเพลงเพราะว่าผมมีความสุข
อืม
อ่าแต่ตอนเนี้ยผม drive มันด้วยความสมัยก่อนผม drive มันด้วยความสำเร็จอยู่
อืมเอาความสำเร็จเป็นเป้า
มันทำ เป็นเป็นปลายทาง
พอไม่ถึงก็เลยทุกข์อืม
ใช่แล้วพอความสำเร็จเป็นปลายทางเนี่ยมันก็จะแบบ กูต้องดังกูต้องดังกูต้องดังมันเครียดมากครับมันทำให้ผมรู้สึกว่า มันอันตรายนะมันอาจทำให้คุณเกลียดความฝันของคุณไปเลยก็ได้นะ
อืม อ่า
ระวังให้ดีอ่า
ใช่
คือผมจะบอกว่าการที่คุณจะการที่คุณจะแบบอยู่กับมันได้อย่างมีความสุขอะ
ครับ
คุณต้อง drive มันด้วยความสุขครับอย่าลืมว่าคุณทำสิ่งที่คุณรักอย่าลืมว่าคุณไล่ตามความฝันเพราะอะไรอืมแล้วก็ อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับใครครับ อยู่บนทางของคุณเองก็พอก็คือเวลาของแต่ละคนนะไม่เท่ากันเราปีนภูเขาคนละลูกเนาะอ่าก็ทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดแล้วก็แบ่งเวลาดูแลตัวเองครับแล้วก็อย่าลืมเพราะว่าถ้าสุดท้ายแล้วคือความสุขเนี่ยมัน
อืม ใช่
ไม่จำเป็นต้องเกิดที่ปลายทางเสมอ คือความสุขของเราเนี่ยเกิดได้ตลอดทางครับตั้งแต่ตอนนี้เลยจนถึงปลายทางบางคนชอบเอาความสุขอ่าไปตั้งไว้ที่ปลายทางเนาะ
อืม
แล้วระหว่างทางเนี่ยโหเฮียทุกข์ชิบหาย
ใช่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 
สุดท้ายแม่งเละไอ้คุณเบนมีเคยมี quote นี่ quote จากฝรั่งเขาว่าไงนะ
ใช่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 เขาบอกว่าไม่มันไม่ได้คอหรอกคือมันงี้มันมีงานวิจัยจากฮาร์วาร์ดมาฮาร์วาร์ดเขาวิจัยว่าห้าสิบปีมนุษย์เนี่ย
อ่าเขาว่าไงบ้าง
มนุษย์เราเนี่ยไม่ได้มีความสุขจากการทำได้ตามความสำเร็จในเป้าหมายเว้ยแต่ความจริงมนุษย์อะมีความสุขจากการแบบสร้างทำทุกๆวันแบบให้มีความสนุกมีความหมายอะไรเงี้ย
อ่าผมชอบมากผมชอบมาก
ใช่ใช่เหมือนในวิทวี Podcast แบบตอนเริ่มรายการผมจะบอกว่าเออสร้างทุกๆวันให้เป็นวันที่มีความหมายอะไรเงี้ย
ครับอันนั้นอันนั้นสำคัญนะเพราะว่ามันคือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริง
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆอยากจะรณรงค์ให้ทุกคนแบบอย่าเพิ่งไปอย่าไปโฟกัสกับเป้าหมายคือคุณสามารถสนุกได้ระหว่างทางตลอดเวลาเว้ย
ใช่ อย่า ใช่ ใช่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 
คือเขาเรียกว่าคุณจงเป็นนักเดินทางไม่ใช่นักท่องเที่ยว
อ่า
ใช่เหมือนคุณไปเที่ยวต่างประเทศคุณจง
ใช่
คุณจงเดินทางระหว่างเดินทางคุณ enjoy
ระหว่างเดินทางเราก็ enjoy กับความสุขได้มัน
กับการเดินทางถ้าถ้าคุณเป็นนักท่องเที่ยวคุณจะรอให้คุณไปถึงที่เที่ยวแล้วคุณได้เที่ยว
ใช่โอ้โหดีโอ้
ใช่ โชคมใช่ใช่ใช่
เอามาจากไหน
ฮะอ่านหนังสือมาเยอะอ่านหนังสือมาใช่ใช่ก็ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่ใช่ก็ก็มีเออก็มีอ่านหนังสือมีอะไรก็ช่วยได้ใช่ใช่ใช่
เอามา ครับก็ก็ ใช่ใช่แล้วก็อยากให้ก็ครับก็เหมือนที่บอกไปก็คือแบบว่าอย่าลืมนะก็อ่ามีความสุขในทุกๆวันบนเส้นทางของตัวเองนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะครับก็วันนี้ผมฝากไว้เท่านี้เนาะ
ครับ ครับโอเคจบสวยละโอเควันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับผมหวังว่าเรื่องนี้จะช่วยสร้างวันของคุณสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย